ฟริมปงพาติดเครื่องนะครับตรงนี้
That's nice.
ยังยึกยักอยู่เอาละครับ มองหน้าเข้าในกรอบ เขตโทษ
Oh, a few waiting for it.
บนจังหวะหนึ่งแล้วยกเข้า
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game. Temperatures
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
kind as well. Elevated level
ฤดูกาล 2024-25 คู่ระหว่างลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับ
Surely this is the home around
การมาเยือนของด้านคริสตัลพาเลซนะครับ
Surely must
ก็นัดนี้ก็เป็นนัดสุดท้ายของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
Both sides waits with huge excitement.
ในส่วนของ สถิติการเจอกันของทั้ง2ทีมครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยเป็นทางด้าน ลิเวอร์พูลครับเอาชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้กับคริสตัลพาเลซ1หนครับ โดยหนล่าสุดที่เจอกันในบ้านคริสตัลพาเลซครับเป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับบุกไปเฉือนเอาชนะไปได้1-0ก็มาดูกันว่านัดนี้ผลจะออกมาเป็นเช่นไรครับรบกวนเพื่อนๆคอมเมนต์ทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับคอมเมนต์ร่วมสนุกเข้ามาพูดคุยกันครับ สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 เวลา 4 ทุ่มตามเวลาประเทศไทยครับ
One or two of the fringe players to
พิเศษ วันนี้ครับสำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลโดยเฉพาะครับ
becomes changes
ในฐานะฉลองแชมป์ชูถ้วยลีกครับ ก็จะได้จัดนักเตะใหม่อย่างฟริมปงครับลงมาทดสอบการเล่นในแผนของอาร์เนอร์ ชล็อตครับ ในตำแหน่งแบ็คขวาครับก็มาส่องดูฟอร์มกันครับว่าในสีเสื้อลิเวอร์พูลจะสามารถ เล่นได้ดีมากน้อยแค่ไหนครับ ครับผู้ตัดสินเป่าเขี่ยร่วมเล่นครับจะเป็นทางด้านเจ้าบ้านครับลิเวอร์พูลชุดสีแดงจะบุกจาก ซ้ายไปขวาก่อน
Player is best equipped for this game.
Well, Peter, this guy Eze is always someone I've kept an eye on, a player who broke through as a left winger initially,
โกดาเต้ ให้มาแม็ก ลิสเตอร์ โซวาราย
but also has
โกดี้กักโป
the intelligence, the vision required of a number 10, and he combines those roles
ยกออกซ้ายมา ตรงนี้ ไม่ ผ่านผู้เล่น ของคริสตัลพาเลซครับ
very well, drifting in from the left, getting on the end of balls, and he takes it from there.
มาเตต้าหงตั้งมา
They'll certainly be leaning heavily on him.
ติดทางด้านแรง กับเฟนแบก ไหลออกซ้ายมากักโป ซ้ายมีโรเบร์ตสันเติมครับให้สั้นๆมา
Szoboszlai.
แอนดรูโรเบร์ตสันจะแหวกตรงนี้
Can he deliver?
<laughs> ยังเปิดไม่ได้ครับตรงนี้
Robertson not easily shrugged off the ball.
ย้อนขึ้นกัน มา กาเฟนแบก แล้วกักโปหยอดมาตรงนี้ลุยได้อัด <laughs> ได้ขวิดเน่งๆไม่ตรงกรอบครับ
The chance
อูนึกว่าหายไปแล้วครับโอกาสเน่งๆของหลุย
Diaz simply took an age to make his mind up, Peter, when urgency was the
ดีอาร์ตครับ นี่ครับเป็นทางด้าน
single requirement.
กักโปครับหยอดเข้าไปแล้วได้ขวิดตรงนี้ครับไม่ตรงกรอบครับ ดีนเฮเดอร์สันวางยาวขึ้นมา เป้าอยู่ที่มาเตต้า ไปผ่านโกนาเต้
Robertson.
แอนโดรสันให้มากาเฟนแบก โกนาเต้ย้อนขึ้นมาโหแล้วกาเฟนแบกให้มาตรงนี้ไม่ดีกับฟันไดแต่ยังแก้ได้ครับ
Konate. Gravenberch. That's where he wants it.
วางยาวมาข้างหน้าโมเมดซา ร่า
He's made sure that that won't get through.
เอาแล้วไปกะจังหวะบอลพลาดกักโปหลุดมาแบบนี้ก็ <laughs> ไป ตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ยังขึ้นนำไม่ได้
That's a cracking strike, and it may have stung the palms of the keeper.
บอลวางมาติดโกนาเต้ กาเฟนแบก
Well positioned to make that interception.
จ่ายยัดมาโมซาร่า
Szoboszlai.
โซบอสไร โซบอสไรซัดตรงนี้
Got a shot away!
<laughs> super save อีกแล้วครับ
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
มิเชล ย้อนขึ้นกันมา แล้วไม่
Can't stop thinking about it.
ดีนะครับเป็นลูกเตะมุมของลิเวอร์พูล โซบอสไรวางเข้าในมาเลยไปหมด ยังมีแม็กลิสเตอร์ ไปเก็บบอลมาได้ตรงกลางมีเวอร์จิลฟานได
McAllister.
ย้อนกลับมาตั้งที่แอนโดรสัน
Gravenberch.
กาฟินแบก ย้อนกลับมาที่โซบอสไร
Goalless.
แล้วผ่านมาเกือบ20 นาทีนี่ฟริมปงยังไม่ได้บอลเลยครับ
McAllister.
ก็อยู่ระหว่างการปรับตัวนะครับ
Szoboszlai.
โซบอสไรให้มากักโป
Go.
จ่ายยัดมา ดุยดีอาร์ตให้มาถึงโมซาร่าไหมไม่ถึงครับ
It's cut through. Distance on it.
แล้วเป็นบอลของกาฟินแบก ยกขึ้นหน้ามาจะให้ฟริมปงวิ่งตรง นี้ก็
It's got a long way off underway.
ไม่ทันแล้วครับลูกทุ่มของลิเวอร์พูลฟริมปง ให้มาโมซาร่าย้อนกลับมาที่โซวาราย
Szoboszlai.
ฝั่งประตูกลางแอนโดรสัน
McAllister.
เล่นกับแมกกาลิสเตอร์ กักโปซัดตรงนี้ติดบล็อกนิดหนึ่ง บอลสวนของคริสตัลพาเลซ ไม่ไปเร็วแล้วครับ
Forward it goes.
ยกขึ้นหน้ามามาเตต้า
Well intercepted, really invites the danger.
ติสแมกกาลิสเตอร์ โกนาเต้ให้ประตูกลางโซวาราย โกนาเต้ ไหลออกขวามาฟริมปงได้บอลแล้วครับเล่นกับทางด้านกาเฟนแบกแล้วแทงมาช่องนี้โมซาร่าหลุดมาแล้วปั่นโค้งๆตรงนี้1-0เลยครับ โอ้เอาจนได้ครับโมซาร่าครับ โอ้โหดีนะครับ24 นาทีครับ
Really out
ทำประตูให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำจนได้ครับ
Gets it clear of the keeper.
Well, was there ever any doubt? It made it look like he's done it over and over and over again, and he has.
โอ้ยิงฉลองถ้วยแชมป์ในวันนี้เลยครับทางด้านโมซาร่าครับ ต้องชมครับบอลเริ่มมาที่ฟริมปงครับจ่ายมากาเฟนแบกแล้วแทงช่องนี้หลุดมาได้รอเป่าแบบนี้ก็ไม่พลาดเลยครับ ผมมีส่วนร่วมในการทำประตูครับทางด้านฟริมปงครับแล้วกาเฟนแบกแทงหลุดมาช่องนี้โมซาร่าได้ดวลเดี่ยวแล้วบรรจงปั่นไปที่เสาไกลเลยครับ ฟริมปงก็ยังเหมือนไม่ค่อย
So we have our breakthrough.
เข้ากับเพื่อนร่วมทีมเท่า
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
ไหร่เลยครับ ส่วนร่วมในเกมค่อนข้างน้อยครับ
Never the one to let you down
ก็เน้นย้ำท่านผู้ชมอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับ
in these situations.
ฟริมปงนี่
McAllister.
ความจริงก็ยังไม่สามารถลงเล่นได้นะครับแต่ว่า
Liverpool enjoying a good spell right now and leading.
แอดมินก็ ลองจับมาใส่ในแผน
Gravenberch plays it forward.
เพื่อรองทีมไปในตัวครับอย่าดราม่ากันครับรับชมเพื่อความ
Guehi.
บันเทิงเท่านั้นครับ
And it's played forward. And he's straight offside.
ลูกนี้ก็ล้ำหน้าไปแล้วครับมาเตต้า ผ่านมาเกือบครึ่งชั่วโมงก็ยังไม่เห็นฟอร์มเท่าไหร่ครับทางด้านฟริมปง
Gravenberch.
กาเฟนแบกย้อนคืน มา
Hardly anything between the sides. And it's 1-0.
ให้ทางด้านฟริมปง ผ่าตัดเข้าในมาครับโหแล้วโดนบีบตรงนี้ต้องย้อนกลับมาตั้งที่โกนาเต้ฟริมปงอีกครั้ง
Konate. Frimpong.
ฝากมากาเฟนแบกแล้ววิ่งเติมแล้วฟริมปง
Gravenberch.
<laughs> เพื่อนไม่จ่ายคืนครับฝากประตูกลาง
Szoboszlai. Gakpo.
แอนโดรสัน
Robertson.
โรเบร์สัน จะพยายามหนีโดมิงเกสไม่ได้ฝากประตูกลางโซวารายกาเฟนแบก
Beautifully done. Szoboszlai.
ให้มาโซวาราย
Szoboszlai.
ฟิมปงขอบอลอยู่ครับแต่เพื่อนยังไม่จ่ายตรงนี้สุดท้ายไหลมา
Szoboszlai.
ฟิมปงพาติดเครื่องนะครับตรงนี้
That's nice.
ยังยึกยักอยู่เอาละครับ มองหน้าเข้าในกรอบ เขตโทษ
Oh, a few waiting for it.
วนจังหวะหนึ่งแล้วยกเข้าในไหม <laughs> เกือบถึงโกดิกาโก โอ้จังหวะคอร์สครั้งแรกครับ
Tries to get it forward quickly. Done very well to intervene.
โกนาเต้ ให้มาแอนโดรสัน เล่นมาที่เวอร์จิฟันได
Konate.
โกนาเต้ ฝ่าประตูกลาง
Liverpool are ahead here.
โดมินิกโซบาไล
It's been a good half for them.
โมซา ร่ามงเสยมาตรงนี้ไม่ถึงเลยครับ
It's being played forward. Gravenberch cuts it out.
เวอร์จิฟันได ไหลออกซ้ายมา แอนโดรสัน
Hoists it forward.
ไหลมาช่องนี้โกดี้กักโปกักโปแล้วเปิดยัดมาตรงนี้โอ้โหเลยไปหมดครับยังได้ที่รุยดิอาร์
It's the chance to cross. Chance to play it in.
<laughs> แล้วสุดท้ายเสียบอลแล้วครับมิเชล
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
วน ขึ้นกันมา มาเกฮี วางยาวขึ้นหน้ามายังได้ที่เวอร์จิลฟันได โกนาเต้
Szoboszlai.
แล้วเพื่อนร่วมทีมยังไม่ค่อยจ่ายบอลให้ฟิมปงเท่าไหร่เลยครับ
There's the whistle for half.
แล้วผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตรงนี้เลยครับ
Well, goes over half-time. With
เป็นทางด้านลิเวอร์พูลครับขึ้นนำคริสตัลพาเลซไปก่อน 1-0 ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยครับเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Only been
First half performance on the scoreline, they You want to maintain the momentum now and finish the job.
ครับผู้ตัดสินเป่าเคลียร์ลูกเล่นครึ่งเวลาหลังครับจะเป็นทางด้านคริสตัลพาเลซชุดสีเหลืองจะ
Liverpool 1-0.
บุกจากซ้ายไป
Already into the second period.
ขวาบ้าง ลิเวอร์พูลดักบอลได้แล้วครับตรงนี้
Liverpool carrying a one-goal lead.
กักโปให้ มาดีอาร์ต โมซาร่า มีขวาเติมเลยครับแล้วลองยิงเองตรงนี้ตรงตัวดินเฮนเดอร์สัน
They really should have been notified.
That's what all good teams do these days.
วอ ตันวางออกขวามา
Pressing from the front is highly effective.
ไม่ถึงมาเตต้า ยังได้ที่เวอร์จิลฟันได แรงกับฟินแบ็กย้อนคืนมาเวอร์จิลฟันได
Szoboszlai.
เล่นกับทางด้านแม็กลิสเตอร์
McAllister passes it forward.
วางยาวมา
Lacroix. Lacroix drives it forward.
มาเตต้า แล้ว <laughs> มาเข้าทางกับฟินแบกครับ
And it's Salah.
แล้วโมซาร่าดึงให้กักโปโยกโยกแล้วลงซัดเองตรงนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ
This could spell danger. Just wide.
Look, I'm sure he'll deny it, Peter, but the keeper didn't have that covered.
นี่ ครับโมซาร่าครับไหลมาช่องนี้ให้ โกดี้กักโปครับแล้วมีช่องครับลองยิงเองเลยครับ ยังไม่ตรงกรอบนะครับ โกนาเต้ให้มา
Frimpong.
ฟิมปง ย้อนขึ้นมาเวอร์จิลฟันได
Robertson. Up towards the front line.
วางยาวขึ้นหน้ามาให้กักโปวิ่งนะครับมงชงต่อมาไม่ผ่านมาเก ฮิ
Well, there's a lot of movement out wide now.
เอ เซ่ เล่นกันได้มิเชล
See that? Well, I think it's a move to
เลี้ยงกีเข้าหาโดนลุมอยู่ตรงนี้
open the game up more, whether out wide or just getting involved in the middle.
ต้องฝากมาที่มาเตต้า อยู่ครับ หุ่นแล้วออกขวามาสวยได้ตรงนี้มีพื้นที่โยกตัดเข้าในอุแล้วหนีมาได้มาเตต้าซัดตรงนี้โอ้โหเป็น
Could be a goal.
super save ของอลิสันเบเกอร์ครับ
It's a fine save!
ช่วยให้ลิเวอร์พูลไม่โดน
Mateta simply didn't do anything wrong.
ตีเสมอครับ
He was thwarted by brilliance.
บุกสวนมาดีจริงๆครับตรงนี้ครับหนีมาได้แล้วฝากมามาเตต้าพลิกแล้วซัดเหน่งๆคนเดียวครับเป็น super save ของอลิสันเบเกอร์ ยังได้ลุ้นจากลูกเตะมุมครับ เอเซ่วางเข้าในมาไม่ผ่าน กักโป โมซาร่ามงเสยทิ้งมาอย่างเข้าทางคาบดะ มิเชล คาบดะ
Kamada. Oh, that's neat.
มีแมกาลิสเตอร์ไล่บีบอยู่ครับ วาตันจ่ายมามาเตต้าพลิก เข้าในแล้วสุดท้ายยังเคลียร์มาได้
Driving on, he could shoot here.
But this is exactly the approach they have to take now.
จะเป็นบอลสวนลิเวอร์พูลนะครับ
Well, hope is just about the sum of it, isn't it, Jim?
โมซาร่าให้ มาดีอาร์ต ขู่แล้วฟิง ปงเติมแล้วครับให้มาโมซาร่าไหลออกขวาฟิมปงหนีแล้วแทงมาสวยเลยครับ
Spot on, Peter.
ที่หลุยดี
He's got the ball, he's got the space.
อาร์ตตรงนี้ วนเข้าในมา แล้วยกมา
Diaz with the cross.
<laughs> เลยไปหมดเลย
Quick ball forward.
เริ่มที่จะมีส่วนร่วมบ้างนะ ครับ
Time and again they are repelled.
ในเกมครับของทางด้านฟริมปง โกนาเต้ ย้อนมาให้แม็กลิสเตอร์ออกซ้ายมาแอนดรูซัน ฝากมาที่โกนาเต้
Impression so far, Jim?
ยกขึ้นหน้ามา
It's a natural instinct to defend there.
กักโป หม่งตั้ง มา
It's too early for
ยังมาเข้าทางเอาแล้วกักโปปั่นเองตรงนี้ ทักเสา ไปนิดเดียวครับ
Collective sigh of relief from the defence.
ประตูที่ 2 ยังไม่มาเลย
Well, I think the opposition was pretty sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and very nearly made them pay.
ครับ ผู้เล่นแนวรับไปพลาดเลยครับคริสตัลพาเลซแต่ว่า กักโปครับ ปั่นโค้งไม่พอครับ
So here comes the substitution.
วัตัน ให้มา
Sarr
ซา ไม่ผ่านแม็กลิ
has brushed off the ball there.
สเตอร์ จะยัดมาตรงกลาง กักโป
Gakpo. Gakpo
กระชากมาเข้าใน
speeding forward.
เล่นกันทางด้านลุยดีอาร์ครับกักโป
McAllister.
แม็กลิสเตอร์ เชื่อมมาโคดี้กักโป
Gakpo
จะพาเข้าในตรงนี้ไม่ผ่าน ติดทางด้านซา มิเชล
Mitchell.
มีกาเฟนแบกประคองแล้ว
Get it forward quickly.
โกนาเต้มงย้อนคืนกันมาฟิปง
Questions were asked,
ไหลออกซ้ายมาเวอร์จิลฟันได
but he's given the answers.
โกนาเต้ให้มาฟัน ได
Van Dijk. Closing in on the last quarter of an hour.
สวราย เล่นกับแม็กลิสเตอร์
Now it's Diaz.
ลุยดิอาร์ แทงช่องนี้ สวยนะครับแอนดูโรซัน
Robertson to get on the end of this.
แอนดูโรซันเปิดยัดมา <laughs> ไม่ผ่านเลยครับ
It's defending, but that'll do.
ยังได้ที่แม็กลิสเตอร์ ให้ต่อมาโรเบอร์สันฝากเข้าหน้ากักโป เล่นกับแอนดูโรซัน <laughs> ตรงนี้จ่ายเผื่อไปนิดนึงครับแต่ยังได้อยู่เปิดยัดมาอีกทีไม่ถึงโมซาร่าครับเอเซ่เคียวมา บอลมาเข้าทางฟิมปง ฟิมปงพาเลี้ยงเข้าในมาฝากโซบะไร
Szoboszlai.
บอลอยู่ที่ฟิมปงอีกครั้งครับเล่นชิงกับกาเฟนแบกแล้วฝากมาไม่ถึงฟิมปงครับ
Gravenberch.
Liverpool are clearly looking to kill this game off. It's keeping the ball away from the other end too.
บอลของคริสตัลพา เลซบ้างครับวางยาวมา
Nketiah looks to get on the end of this.
เวอร์จิลฟันไดเคลียร์มาโกนาเต้ ฝากมากาเฟนแบก ตอกส้นกลับมาครับโซบะไร
Szoboszlai.
แมริ เซอร์
Still just that single goal, and we are nearly done.
ยกขึ้นหน้ามาให้กักโปไม่ถึงเลยครับ แอนโดรซัน
Defending of the desperate variety.
ดีดเข้าในมากักโป กักโปไหลออกซ้ายมาแอนโดรซันแล้วเปิดยัดมาตรงนี้ <laughs> ไม่ถึง บอลของเอเซ่จะสวนให้มามิเชล โซวาไร
Liverpool are looking to make this one safe.
วาง ยาวมา
They want to reduce the risk.
ตรงนี้ ยังได้ที่เอเซ่
Played out to the right.
Surely this will be the last chance.
มีแมกกาลิสเตอร์ครับวิ่งไล่ประคองอยู่ตรงนี้
Nicely controlled.
แล้วยกเข้าไหนมาเวอร์จิลฟานไดเคลียร์มาได้
Hoisted clear.
คู่บอล บุกกันสนุกแล้ว
Well, they need to be seen whether they can come up with that little bit of class the rest of the situation.
คู่นี้ ฝากมาตรงกลางไม่มีใคร
Need to be on now, really.
สาให้มาคาบดะ เล่นกันในด้านเอเซ่ แล้วยกเข้าในตรงนี้ติดทางด้านอลิสันเบเกอร์ครับ
Clever pass.
บอลวางยาวขึ้นหน้ามาฟริมปง จะไปเองผู้ตัดสินเป่าหมดเวลาการแข่งขันตรงนี้เลยครับ เป็นลิเวอร์พูลครับทำได้ครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้1-0ครับ
To summarise what we've seen today then, Jim.
ถ้าเพื่อนๆ ชื่นชอบ กันยังไงก็ฝากกด ไลค์กดติดตามให้ผม
Well, to me, this is a result, Peter, that says
ด้วยครับ
A moment. And now the formal coronation. Acknowledgement of the best team through a long, demanding campaign. So much hard labour, and now so great a reward.
An awful lot more than the scoreline suggests. You know, after the goal, the team just settled down and looked surprisingly comfortable and didn't really need to work too hard.
My thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
ใครที่กำลังมองหาจอยเกมคุณภาพดีราคาถูก ผมมีมาแนะนำตัวนี้เลยครับ จอย BSP D8 รองรับทั้งเกม PC เกมมือถือ iOS และ Android รวมถึงเครื่องเล่นเกมอย่าง PlayStation 5 และ Nintendo Switch พิเศษจอยตัวนี้เนี่ยนะครับสามารถยืดขยายเชื่อมต่อกับ iPad ได้อีกด้วย ความสามารถพิเศษของจอยตัวนี้นะครับมีบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มอเตอร์สั่นคู่พร้อมฟังก์ชันไฟ RGB จอยตัวนี้ผมซื้อมาใช้เองนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ในวิดีโอได้เลยครับ